คิดว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในการขึ้นมารับเกียรติบัตรในวันนี้หรือไม่นะครับ ถือได้ว่าทุกๆท่านที่เป็นครูเอกชนนะครับ ท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ เพราะว่า เรา
วันนี้แล้วเราก็จะมีลิงก์ของ Google Form
ครับ
กระจายไปตามโรงเรียนของคุณครูแต่ละโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะรบกวนขอความร่วมมือจากคุณครูทุกท่านร่วมกันประเมินนะคะ
ครับ
คุณครูก็จะได้เกียรติบัตรในการประเมินครั้งนี้ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นถือได้เลยนะครับว่าการศึกษาวันการศึกษาเอกชนเพชรบูรณ์เรา มีสี่ภาคนะครับภาคเช้ากีฬาภาคบ่ายรับรางวัลภาคค่ำงานเลี้ยงภาคเช้าของอีกวันเป็นการประเมินนะครับ
ในโรงเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้เราได้ให้พวกท่านนะคะ โรงเรียนเอกชนเนี่ยรายงานมาหาเรานะคะ ในเรื่องของ ผลสัมฤทธิ์ในการอ่านของนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับปรุงในเรื่องของการอ่านของนักเรียน ในโรงเรียนเอกชนนะคะของเรานะคะ ให้มีผลสัมฤทธิ์ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าบางโรงเรียนเนี่ยได้รายงานเข้ามาหรือยังหรือว่าอาจจะยังครบหรือไม่ครบเดี๋ยวดิฉันจะไปสอบถามทางศึกษานิเทศแล้วก็ขอความ
จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม สืบเนื่องอย่างยาวนานจะเห็นได้จาก อุทยานศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้รับขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก
มันก็ได้มาครับเครื่องแบบกว่าจะได้สีนี้มาครับมีทั้งสีแดงสีเขียวสีเหลืองโอ้เลือกเลือกกันได้ยากครับสุดแล้วเอาแบบนี้เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ให้เรามีเกียรติครับเวลาใส่ก็ต้องใส่ใส่เครื่องแบบด้วยความมีเกียรติเพราะไม่ได้ได้มาง่ายๆนะบอกว่าจะไปคล้ายกับการท่าอากาศยานก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะออกแบบกระเป๋าให้ลากใส่เลยให้เหมือนกับพนักงานการท่าเลยนะครับนะนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฝากคุณครูเอกชนทุกคนนะครับมามาวันนี้ก็มาด้วยใจครับ
แล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับ ทีมที่อาจจะยังไปไม่ถึงฝันนะครับ แล้วก็ได้ลำดับ รางวัลในระดับรองลงไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคือการแข่งขันกีฬาก็คง เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าก็ต้องมีทั้งผู้ที่แพ้ผู้ที่ชนะนะครับ แต่สิ่งที่เราได้จากการแข่งขันนั้นก็คือเราได้ ความสนุกสนานนะครับ คุณครูที่มาร่วมเชียร์คุณครูที่มาร่วมรับชมนะครับ ต่างก็คงจะถือได้ว่าท่านก็จะ ได้รับความสนุกสนานได้พบปะได้พูดคุยกันนะครับ และในที่สุดแล้ว สิ่งที่พวกเราได้รับร่วมกันนั้น
เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์บัณฑิต ครุทางคะ นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนเพชรบูรณ์ ประธานเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเอกชนภาคเหนือ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน และคณะกรรมการสมาคมโรงเรียนเอกชนเพชรบูรณ์ ได้ร่วมกันจัดงานวันการศึกษาเอกชนครั้งที่หนึ่ง ภายใต้ชื่องานนครเพชรบุระสู่การพัฒนาการศึกษาเอกชนที่ยั่งยืน โดยใช้สถานที่จัดงานสองแห่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเพชรบูรณ์ และโรงเรียนเพชรพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยได้รับเกียรติจากนายมณฑล ภาคสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เป็นประธานเปิดงาน พร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนงาน คณะผู้บริหารและคณะครูดีเด่น พร้อมมอบถ้วยรางวัลผู้ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาครู มีนายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนางสาวสุภาพันธ์ทองพยงค์ ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุภเสฏฐ์ คณากูล นายกสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้กล่าวพบปะคณะผู้บริหารและคณะครู ดร.สุรศักดิ์ พงษ์สิทธิศักดิ์ และนายสุวิทย์ เพชรน่าชม อุปนายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้แทนมอบของที่ระลึก มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเอกชน ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน ดร.บัณฑิต ครุทางคะ นายกสมาคมโรงเรียนเอกชนเพชรบูรณ์ ประธานเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเอกชนภาคเหนือ กล่าวว่าเนื่องจากโรงเรียนเอกชนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ขออนุญาตจัดตั้งสมาคมโรงเรียนเอกชนเพชรบูรณ์มาระยะหนึ่ง คณะกรรมการสมาคมจึงได้มีการประชุมจัดกิจกรรมบางอย่างที่แสดงถึงกิจกรรมของพวกเรา ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน จะเห็นได้จากอุทยานศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกเมื่อเร็วๆนี้ และตามหลักศิลาจารึกลานทองที่ค้นพบในห้องหมู่สำริดในพระเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน วัดมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดเพชรบูรณ์มีชื่อเดิมว่าเพชรบุระ ซึ่งแปลว่าเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร จวบจนกระทั่งมาถึงคำว่าเพชรบูรณ์ คณะกรรมการจึงมีมติให้ตั้งชื่องานวันการศึกษาเอกชนจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่หนึ่ง ภายใต้ชื่อนครเพชรบุระสู่การพัฒนาการศึกษาเอกชนที่ยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรำลึกถึงประวัติศาสตร์วันการศึกษาเอกชน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เชิดชูเกียรติให้กับคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาเอกชน และเพื่อสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคี การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหมู่คณะและพบปะสังสรรค์ สำหรับการจัดงานดังกล่าวได้แบ่งออกเป็นสามช่วงระยะเวลา โดยในช่วงภาคเช้าได้มีพิธีทำบุญตักบาตรที่วัดมหาธาตุตำบลในเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาครู ประเภทเปตอง บาส ตะกร้อ ฟุตบอล และชักเกย่อ ซึ่งเป็นกีฬาพื้นบ้านอีกหนึ่งรายการ ต่อด้วยภาคบ่ายเป็นพิธีรับมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนงาน และคณะผู้บริหารการศึกษาเอกชน คณะครูดีเด่น พร้อมชมการแสดงโขนจากโรงเรียนเสรีศึกษา การแสดงระบำเก็บใบยาของนักเรียน โรงเรียนเอกชนเพชรบูรณ์เขตสอง และพิธีส่งมอบธงสัญลักษณ์สมาคม ให้แก่สมาคมโรงเรียนเอกชนเพชรบูรณ์เขตสอง เพื่อเป็นเจ้าภาพจัดงานวันการศึกษาเอกชนครั้งที่สองในปีต่อไป และในช่วงภาคค่ำเป็นพิธีมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาผู้ที่แข่งชนะเลิศในแต่ละรายการ โดยมีนายบรรทนภาคสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เป็นประธานในการมอบพร้อมกล่าวคำชื่นชมแก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภท และกล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้ดำเนินงาน ในการจัดงานที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยมีดร.สุรศักดิ์ พงษ์สิทธิศักดิ์ อุปนายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้กล่าวสรุปผลการจัดงานดังกล่าว ก่อนจะร่วมรับประทานอาหารและร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์มีโรงเรียนเอกชนที่อยู่ในระบบจำนวน ห้าสิบสอง โรงเรียน มีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คน มีนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสี่ คน ภายใต้การกำกับดูแลและติดตามประเมินผลของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือสช.และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนช่วยประสาน ปัจจุบันมีเครื่องแบบเป็นของสังกัด โดยการผลักดันของคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ที่ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
โอ้โหขอเสียงปรบมือ
Cotton fields back home. And was down in the Louisiana, just about my from Texas, in their own cotton fields back home. Away on cotton floor get rotten. You can keep very much fight in their own cotton fields back home. And was down in the Louisiana, just about my from Texas, in their own cotton fields back home. In ขอเสียงคาวบอยหน่อยแล้ว When I was a little bit mama, mama, in their own cotton fields back home. And was down in the Louisiana, just about my from Texas, in their own cotton fields back home. In their own cotton fields back home. In their own cotton fields back home. ด้วยความขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ